จริงๆพูดกันไม่จบนะอีก100 ปีพูดไม่จบนะฮะเชื่อผมเถอะนะฮะ เรื่องความคิดเห็นเนี่ยมันมีทั้งสองด้านอยู่แล้วนะฮะ ด้านบวกด้านลบหรือมันต้องมีนะฮะมันหลีกหนีไม่พ้น อันนี้ผมเอาอย่างนี้ก่อนนะครับ ผมในฐานะที่เป็นกรรมการแล้วก็เซ็นเซอร์เรื่องนี้นะครับ อธิบายชัดๆอย่างนี้นะครับว่า ลองถามตัวเองนิดหนึ่งนะฮะท่านผู้ฟังทุกท่านอยู่ในห้องประชุมเนี่ยลองถามตัวเองที่ว่าภาพยนตร์เนี่ยมีอิทธิพลไหมกับคนดู มีไหมครับมีนะครับมีแน่นอนเรามาอยู่กันตรงนี้ทำไมครับต้องถามตัวเองนะฮะเพราะว่าไม่ใช่เพราะหนัง ใช่ไหมฮะเพราะหนังนะครับเราถึงต้องมา อยู่ในห้องประชุมนี้ทำไมเราถึงต้องรวมกลุ่มนะฮะไปดูหนังเรื่องหนึ่งทำไมครับ หนังมีอิทธิพลมากต่อความคิดนะครับของผู้คนของผู้ชมอันนี้ต้องเรียนอย่างนี้นะครับ ในกฎหมายของสหรัฐนะครับ ใน Production Code นะอย่างที่อาจารย์คุณสุรศักดิ์ได้พูดถึงเมื่อกี้นะของ Hays Code นะในนั้นจะระบุไว้เลยนะว่าภาพยนตร์เนี่ยเป็นสื่อและเป็นศิลปะนะครับที่มีอิทธิพลต่อความคิดของผู้คนเพราะฉะนั้นจึงเป็นสื่อที่ต้องมีการควบคุมอันนี้ชัดเจนนะครับในกฎหมายของสหรัฐอันนี้ผมยก ตัวอย่างให้เห็นนะครับ ทำไมเอาหนังนี้มาเป็นหนังเราทำไมถึงใช้หนังเนี่ยเป็น propaganda นะทำไมต้องมีหนังโฆษณา หนังนี้มันชักจูงนะฮะให้หนังโฆษณานี่ชักจูงให้คุณเนี่ยควักเงินออกจากกระเป๋านะฮะซื้อสินค้าใช่ไหมฮะ หลอกล่อทุกอย่าง ผมต้องบอกตรงนี้ว่าถ้าเรายังไม่มีการเรียนนะฮะเรียนภาพยนตร์ในระดับชั้นประถมมัธยม ก็ยังต้องมีการ เสวนากันอย่างนี้อีก100 ปีนะฮะเพราะว่าประชาชนยังไม่รู้เท่าทันสื่อโดยเฉพาะยิ่งภาพยนตร์ ต้องมีความรู้เท่าทันถ้าเรามีความรู้เท่าทันนะฮะ ประชาชนจะไม่ตกอยู่ใน ความระบบความนึกคิดนะของบางคนที่พยายามจะสอดแทรกอะไรเข้าไว้นะครับอันนี้เราไม่ได้พูดถึงหนังเรื่อง Insects หรือเรื่องอะไรผมพูดในภาพทั่วๆไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถึงยุคนั้นแล้วเนี่ย ระบบเรตติ้งไม่มีความหมายเลยนะครับไม่มีความหมายประชาชนจะรู้ว่าหนังคืออะไรนะฮะแล้วก็ทำไมต้องดูเรื่องนี้ไม่ดูเรื่องนั้น หนังอย่างนี้จะจัดอยู่ในประเภทไหนนะครับแล้วคนดูก็จะเลือกดูเองนะถ้าถึงวาระนั้นแต่บังเอิญยังไม่ถึงตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากให้เข้าใจตรงนี้ซะก่อนทำใจเป็นกลางนิดนึงนะครับไม่งั้นผมรู้แล้วว่ากรรมการเซ็นเซอร์เนี่ยไปที่ไหนถูกด่าที่นั่นเพราะว่า คนยังไม่ดูหนังเลยก็ด่ากันผมแล้วว่ามันคืออะไรตามเว็บไซต์ตามอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้คือกรรมการเนี่ยบอกเลยว่าคือเป็นหนังหน้าไฟจริงๆคือถ้าบอกว่าโอเคผ่านนะไม่ต้องแบนเรื่องนี้รับรองได้ประชาชนต้องโทรมาด่านะครับหรือถ้าบอกว่า ไม่แบนนะครับประชาชนด่าหรือว่าแบนไปแล้วเนี่ยนะครับมันมีผล ทุกอย่างนะฮะมีผลผิดกฎหมายเราไม่ทำตามกฎหมายเพราะกฎหมายได้ระบุเอาไว้ เรารู้แล้วว่าเราจะต้องโดนถูกไม่ทั้งขึ้นทั้งล่องทั้งสองอย่างไม่อันใดอันหนึ่งนะครับอันนี้กรรมการเป็นอย่างนี้แล้วเราก็รู้ว่าไอ้การที่เราแบนหนังไปเนี่ยนะเรามาอยู่ตรงนี้เราไม่ได้มาเพื่อที่จะอะไรหนังใครเลยนะฮะเรามานี่เพื่อต้องการจะช่วยหนังไทย และกรรมการทุกคนเนี่ยมีความคิดอันเดียวกันต้องการที่มาช่วยหนังไทยทุกคนมีความเห็นตรงนี้ทั้งนั้นนะฮะอันนี้ต้องเรียนให้ทราบก่อนว่าทำไมต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เพราะว่าบางทีเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงนั้นและการออกเสียงทุกเสียงเนี่ย เป็นอิสระมากอยากที่จริงเนี่ยนะถ้าเกิดไม่ปิดบังเนี่ยนะฮะอยากให้มาดูด้วยซ้ำวิธีการพูดในการดีเบตนี่ยังไงเนี่ยมันออกมามันไม่ใช่ดูหนังจบแล้วก็นั่นเลยเรามีการพูดคุยกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงชั่วโมงช่างถึงข้อดีข้อเสียมันเป็นยังไงนะฮะณวันนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่า แล้วทำไมต้องมีการ แบนหนังเรามีอยู่แค่ฉากเดียวเท่านั้นเองนะฮะเราเคยมีบอกว่าถ้าหยิบฉากตรงนี้ไปเนี่ยนะเอาออกไปฉากที่มี ร่วมเพศกันเราก็เห็นอวัยวะเพศนะฮะเอาฉากนี้ออกไปทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะไม่เกิดจะไม่มีการแบนหนังเลยแต่ว่าบังเอิญ เจ้าของหนังหรือผู้กำกับหนังเนี่ยไม่ยอมนะครับว่าเพราะฉะนั้นพอไม่ยอมปุ๊บเนี่ยมันก็ติดในข้อกฎหมายนะจะต้อง สิ่งต่างๆนะในข้อห้ามต่างๆเนี่ยบังเอิญมีอยู่อันหนึ่งที่เห็นอวัยวะเพศนะฮะมันไม่ได้มันผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องผิดกฎหมายเราไม่สามารถที่จะเอื้อให้ได้ไม่รู้จะทำยังไงนะเราก็พยายามที่จะบอกคนทำหนังว่าถ้าเอาตรงนี้ออกเนี่ย ได้ไหมมันมีความสำคัญกับ หนังอย่างนั้นหรือเปล่านะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะ พูดสักนิดหนึ่งนะฮะที่จริงไม่รู้ว่าจะเถื่อนหรือเปล่านะฮะในแง่ของการทำหนังเนี่ยต้องเรียนให้ทราบเลยว่าหนังเนี่ยนะฮะมันเป็น unconscious ของคนนะฮะของผู้กำกับโดยเฉพาะยิ่งผู้กำกับคนทำหนังเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณถ่ายทอดออกมานั่นคือ unconscious ของตัวเองนะฮะเพราะว่ามันเป็น dream นะเป็นความฝันของตัวเองเพราะฉะนั้นจากการที่เราดูหนังเรื่องอย่างเงี้ยมันก็สะท้อนบางสิ่งผมพูดเลยว่าพูดตรงนี้ต่อหน้าตรงนี้ผู้กำกับเนี่ยมันเหมือนเป็นการ เราอาจจะไม่ประสบความหรือไม่ fulfill ไอ้ส่วนที่เป็นเซ็กในส่วนนี้แต่ว่าพยายามที่ออกในทางใดทางหนึ่งในทางภาพยนตร์นะโอเคอันนี้เราไปว่ากันในแง่ของจิตวิเคราะห์นะครับเราสามารถจะอธิบายได้อย่างนี้เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยนะฮะ ถ้ามีการเรียนรู้ภาพยนตร์กันเนี่ยจะมีความเข้าใจกันแล้วเนี่ย เมื่อสมัยก่อนอาจจะมีการพูดว่าดูหนังดูละครต้องย้อนดูตัวเองใช่ไหมฮะแต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่ดูหนังดูละครต้องย้อนดูผู้กำกับนะครับ
ผมกำลังเป็นห่วงหนังสั้นของลูกศิษย์ผมเนี่ยมันจะทำไม่ได้นะอีกหน่อยหนึ่งจะมายุ่งยากอีกนะผมก็จะรู้สึกว่าผมจะเลิกสอนเลยนะครับสอนไม่ได้ครับถ้าเป็นอย่างนี้สอนไม่ได้นะครับ ผมกำลังคิดว่ามันเหมือนเรื่องเซ็กเนี่ยฮะเรื่องเซ็กที่เรากำลังพูดกันเนี่ยนะฮะที่บอกว่าจะมีอาจารย์มาสอนในมหาลัยเนี่ยใครจะสอนใครครับเด็กจะสอนอาจารย์มากกว่า นะครับเด็กเขารู้ครับเด็กเขารู้ผมอยู่กับเด็กมาเนี่ยสอนเด็กมาเกือบ30 ปีนะฮะปริญญาตรีปริญญาโทเนี่ยโดยเขาเป็นนักสร้างหนังด้วยนะครับคุณเคยได้ยินชื่อนะครับอันนี้ ผมว่ามันเปิดใจกันดีกว่ากินกี้ปี้นอนเนี่ยมันของธรรมดามากๆนะครับอย่าหลอกตัวเองอย่ากระแดะเราพูดกันชัดๆอย่ากระแดะ นะครับจะไปบอกว่าออกมาจากโพรงไม้ไผ่อย่างนี้ผมว่ามันโกหกพวกเรานะครับเราต้องลืมว่าตอนนี้ ยังไงดีขอเวลานิดเดียวนะฮะนิดเดียวสั้นๆ ไอ้ตอนเนี้ย เราสูญเสียหมดแล้วนะครับสถาบันครอบครัวก็สูญเสียพูดกับเด็กเขาไม่ได้สถาบันครูก็จาน นะสถาบันศาสนาเราก็ไม่เคยเข้าไปวัดกันเลย เมื่อเราล้มเหลวทำไมไม่คิดว่าอย่างอาจารย์จงพูดว่าเฮ้ย หนังเนี่ยมันจะเชิดชู หนังมันจะเนี่ยอะไรเนี่ย economic บ้าบอเนี่ยครีเอทีฟเนี่ยโก นะครับโกอีกแล้วนะครับอย่าหลอกตัวเองนะครับเห็นเกาหลีเป็นอยากรวยรวยกับเขามั่งต้องเอาอาหารมาขายเหรอยังไง ต้องไหว้พระแล้วก็ได้เงินเหรอมันไม่ใช่นะฮะผมเองไม่เคยบวชแต่ผมเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าศาสนาดีเลิศนะครับผมกำลังพูดว่า เราทำไมไม่จูงนะครับเรื่องเซ็กนะฮะจูงเด็กให้ข้ามถนนให้เป็นให้เขารู้จัก ป้องกัน นะครับสอนเด็กให้ดูหนังให้เป็นนะครับแล้วพอมันมีวัคซีนแล้วมันก็จบแล้วสิครับ ทำไมไม่สร้างวัคซีนให้เด็กนะครับใช่ไหมฮะเด็กเนี่ยเวลาจะสร้างหนังนะครับผมดูแล้วผมบอกว่ามันอยู่ที่เจตนา คุณหยาบคายหรือคุณลามกหรือเปล่า นะครับผมขอเรียนว่า อาจารย์ศิลป์พิรศรีผู้ก่อตั้งมหาอุปกรณ์เนี่ยนะครับซึ่งอาจารย์บรรจงกับผมเป็นศิษย์เก่าเนี่ยนะครับ บอกว่าศิลป ภาพยนตร์เป็นศิลปะชั้นสูงครับซึ่งรวมเทคโนโลยีเรียนศิลปศาสตร์วิทยาศาสตร์เข้ามาเนี่ย แล้วเราไปสกัดกั้นตรงนั้นอีกหน่อยผมต้องวาดรูปดอกบัวอย่างเดียว ผมวาดรูปอย่างอื่นไม่ได้เลยนะดังนั้นภาพโน้ตก็ไม่ได้สิ ไม่ได้อย่าวาดภาพโน้ต คือมันอยู่ที่ว่าเจตนา แล้วขอคัดค้านความคิดของด้วยความเคารพของอาจารย์รักษารนะครับ ท่านมุ้ยเนี่ยเป็นเจ้าแต่ทำหนังสะท้อนสังคม ไม่เห็นสอดออกมาแล้วว่าเว้ยกูเจ้าไว้ไม่จริงฮะไม่จริงมันไม่สนองนิดทุกคนหรอกครับผมไม่เชื่อว่าผู้กำกับคนนี้จะสนองนิดเฮ้ยกูแม่งเซ็กว่ากูอยากได้เฮ้ยกูเป็นอย่างนี้กูต้องให้ออกมาอย่างนี้ไม่จริงหรอกครับไม่จริงหรอกครับผมสนับสนุนเลยว่าไม่จริงนะครับอันนี้ขอด้วยความเคารพนะครับอาจารย์รักษาครับความคิดที่ไม่ตรงกันนะครับ
ผมฟังได้นะครับที่ท่านพูดมาทั้งหมดและก็รับได้ในสิ่งที่ท่านพูด แต่ว่าปฏิบัติได้หรือเปล่าเนี่ยต้องเป็นเรื่องที่อยู่ในดุลพินิจซึ่งเป็นหน้าที่ของผมนะครับผมฟังได้รับท่านได้ ผมอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรมา19 ปีครับ และเราก็ผ่านการโต้เถียงเหล่านี้มาเยอะมาก มันผมคิดว่าเรื่องเหล่านี้เล็กน้อยสำหรับผมนะครับ ถามว่าผมจำเป็นต้องมาฟัง ท่านพูดวันนี้ไหมไม่จำเป็นเลยครับ ผมไม่จำเป็นเลย แต่ผมก็ทายถูกครับว่าวงเสวนาลักษณะอย่างเงี้ย มันไม่มีไม่ใช่ทั้งขึ้นทั้งล่องนะครับมันมีขึ้นอย่างเดียวไม่มีล่องนะครับ มันไม่มีหรอกครับ ที่บอกโอ้กรรมการตัดสินถูกมันไม่มีครับแล้วผมก็วิเคราะห์อย่างนั้นแต่ว่าผมเปิดใจกว้างต้องการรับฟังท่านเท่านั้นเอง นะครับอันนี้ก็กราบเรียนท่านผมรับฟังท่านได้ไม่ต้องกังวลนะครับแต่ว่าท่านก็ต้องเคารพ ผมซึ่งเป็นผู้รักษาการตามกฎหมายนี้ด้วย นะครับเมื่อมีบรรทัดฐานว่ามีศีลธรรมอันดีที่ผมต้องวินิจฉัยเนี่ย ผมให้อาจารย์สมทวินวินิจฉัยไม่ได้อะ เว้นแต่ท่านเป็นรัฐมนตรีก่อนถึงมาวินิจฉัย นะครับหรือท่านเป็นบอร์ดก่อนท่านถึงมาวินิจฉัยเรื่องศีลธรรมอันดี นะครับเพราะมาตรฐานผมอยู่ในระดับนี้ครับท่านครับ และท่านอย่าไปกังวลว่าหนังเหล่านี้ต่อไปจะไม่ได้ฉายอีกเพราะผมก็อยู่อีก 3-4 เดือนก็ไปแล้วนะครับ รัฐมนตรีมาใหม่ก็อาจจะให้ฉายก็ได้ นะครับรัฐมนตรีมาใหม่ก็อาจจะให้โหวตก็ได้หนังเหล่านี้เมื่อท่าน เมื่อเปลี่ยนนโยบายเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนนะครับดุลพินิจของคนมันก็เปลี่ยนได้และผมก็เคยเขียนบทความมาแล้วว่า10 ปีข้างหน้าเนี่ย นะครับหนังเหล่านี้อาจจะดูกันกลางแปลงก็ได้ครับนะครับแต่ว่าณสถานการณ์เหล่านี้ครับผมเคารพว่า ดุลพินิจของคนมันต่างกันนะครับแล้วก็ บรรทัดฐานมันก็ต่างกันแต่ว่าในการรักษากฎหมายต้องมีนะครับถ้าผมวินิจฉัยด้วยความอยากของคนเนี่ยเละเทะเลยครับ ถามว่าถ้ามีหนังเรื่องนี้อยู่ในขณะนี้ครับถ้าผมมีก๊อปปี้มาเนี่ย แล้วผมเดินออกไปแล้วท่านลองมาเดินมาใกล้ๆดูท่านอยากหยิบไปดูไหมอยากหยิบไปดูทุกคนนะครับเพราะความอยากของมนุษย์ กินขี้พี่นอนอย่างท่านว่าเนี่ยมันเป็นความอยากของมนุษย์คนอยากนั้นนะครับอยากดูมนุษย์เห็น อยากดูคนร่วมเพศกัน มีใครไม่อยากดูบ้างครับ <laughs> อยากดูงั้นนะครับ แต่ว่าอยากขนาดนี้จนกระทั่งว่าต้องมาเปิดฉายในที่สาธารณะอย่างนี้ครับเพราะว่ามันยังไม่ถึงผมไม่สนองความอยากของคนนะครับเวลาตัดสินหนังเนี่ย เพราะคนอยากต่างกันเยอะและคนอยากเรื่องเหล่านี้ค่อนข้างเยอะกว่าคนไม่อยากนะครับ ถ้าไม่มีกฎหมายผมก็อยากด้วยครับอาจารย์ครับแต่เมื่อมีกฎหมายผมอยากไม่ได้นะครับอันนี้ก็อยากเรียนท่านในข้อแรกนะครับ ถามว่า จำกัดสิทธิไหมจำกัดแน่ครับ จำกัดแน่ครับแล้วการมีเพศสัมพันธ์เรื่องนี้ผมไม่ได้รังเกียจคนผู้ชายมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายนะครับ และผมเคารพนะครับ ถ้าจะได้หลังลืมหน้าเนี่ยผมไม่ว่าเลยนะครับ หรือได้หน้าลืมหลังผมก็ไม่ว่านะครับ แต่ว่าฉากที่มนุษย์ผู้ชายสองคน มีเพศสัมพันธ์กันโดยไม่ปกปิดเลย ผู้ชายนะครับมีเพศสัมพันธ์ท่านก็ต้องนึกดูว่าเขามีเพศสัมพันธ์กันทางไหนผู้ชาย มีคนบอกผมว่า ทำได้เนี่ยก็ทำได้ครับผมไม่ได้ว่าทำไม่ได้ แต่มันควรจะอยู่บนโต๊ะไหมอ่ะมันไม่ควรอยู่บนโต๊ะครับ แล้วมาต่อว่าผมบางคนบอกแหมมัน5 วินาทีเอง ผมบอกว่าถ้าผ่านหนังเรื่องนี้นะครับให้ชายร่วมเพศกับชายทางทวารหนักนะผมบอกซะเลยนะครับ5 วินาทีเนี่ยถ้าผ่านหนังเรื่องนี้ครับต่อไป6 วินาทีได้ไหมรัฐมนตรี เพราะคราวที่แล้วมัน5 วินาทีเองมีฉากร่วมเพศกันอ่ะ พอผ่าน6แหมผมขอสัก8 วินาที ต่อไปมันก็60 วินาทีครับ และมาจะ1 ชั่วโมงร่วมเพศกันทั้ง ตลอดเวลาก็ได้ที่ผมวินิจฉัยว่าหนังเรื่องนี้ขัดต่อศีลธรรมเพราะเป็นการร่วมเพศระหว่างชายกับชาย หญิงกับหญิงก็ ร่วมเพศกันโดยเปิดเผยไม่ได้นี่ความเห็นผมนะครับผมอาจจะผิดก็ได้นะครับ อย่าถือผมเป็นมาตรฐานนะครับ ผมไม่อยากเห็น มันไม่ครีเอทีฟเลยครับ ถ้าท่านคิดว่าหนังเรื่องนี้มันครีเอทีฟ มองคนละมุมกับผมนะครับ เอาผู้ชายมีเพศสัมพันธ์กันและคิดว่านี่ครีเอทีฟรัฐบาลต้องสนับสนุนผมไม่ใช่นะครับเละเทะนะครับอย่างนั้นนะ ครีเอทีฟมันทำได้เยอะครับท่านครับแล้วผมก็ขอแล้วว่าหนังเรื่องนี้อย่างที่ท่านกรรมการผู้ตรวจบอกนะครับผมนี่ หนักกว่าท่านกรรมการอีกท่านกรรมการกว้างกับผมอีกผมนี่ขอสองเรื่องที่ผมแบนนะ หนึ่ง ผู้ชายมีเพศสัมพันธ์อย่าว่าผู้ชายต่อผู้ชายคือการมีเพศสัมพันธ์แล้วกันนะครับแต่เรื่องนี้มันชายต่อชาย ผมพูดอนาจารย์หรือเปล่าทางทวารหนักนะครับ ไม่มีอะไรปกปิดนะครับ เรื่องนี้ผมไม่ให้ผ่าน แต่ว่าถ้าท่านทำมันมีศิลปะหน่อยไม่จำเป็นต้องวาดดอกบัวนะครับวาดดอกงิ้วก็ได้ครับดอกงิ้วก็มีศิลปะครับอาจารย์สมทวินครับ นะครับทำดอกงิ้วให้เป็นศิลปะได้ไม่จำเป็นต้องเป็นดอกบัว การร่วมเพศอย่างนี้ก็ทำได้ครับแต่ว่าอย่าไปเปิดหมดโดยอย่างนี้ ผมไม่ให้ผ่านครับหนึ่งเรื่องที่หนึ่ง